อ่าดี
ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าแป๊ะอีซูซุนะครับ เอ่อเมื่อเช้าที่ไลฟ์ไปนะฮะว่าจะพา นำรถคันนี้นะมามอบความสุขให้กับเพื่อนสมาชิกครอบครัวที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะฮะคุณหนึ่งนะมาถึงแล้วนะครับมาถึงเมื่อสักพักนี่เอง
ครับ
ครับ อันนี้อันนี้พี่หนึ่งนะฮะ
ครับ
พี่หนึ่งอันนี้พี่
แอร์ครับ
พี่พี่แอร์นะฮะอ๋อเป็นไงดูรถแล้วเป็นไงครับ
ครับ ชอบครับ
ชอบนะครับ
ครับ หล่อเลย
<laughs> ก็ขับมาพอสมควรนะครับ
ครับ
พอสมควร
<laughs> ครับ
เอ่อรถรถคันนี้นี่เอ่อพี่หนึ่งพี่หนึ่งเลือกแต่แรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ อันนี้เป็นรุ่นเอ่อ Ultimate สามพันนะครับ
ครับ
เอ่อสามพันสีขาวมุก Ultimate สี่คูณสองนะครับ
ครับ
อย่างที่เมื่อเช้านะแปลไลฟ์ไปก็คือเอ่อพี่หนึ่งจะสั่งเอ่อเปลี่ยนโช้ค
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็แม็ก
เปลี่ยนล้อ
เปลี่ยนล้อนะฮะ
ครับ
พี่หนึ่งเจอน้าแป๊ะในไหนคะพี่
ในเพจครับในกลุ่มในกลุ่ม
ใน ในกลุ่ม Milk Family ใช่ไหม
กลุ่ม ใช่ครับ
เป็นยังไงคะ
แล้ว พอดีวันนั้นมาจองที่พอดีน้ามาช่วย
อยู่ไปเจอที่ขนส่งพอดี
ลูกค้าเรื่องทะเบียนที่จันทบุรี
ครับ
ก็ที่นี่นะฮะแล้วก็ไปจองที่นั่น
ใช่ครับ ครับ
แป๊บๆก็ได้รถแล้วนะครับเร็วนะครับ
ครับเร็วมากครับ
ไฟแนนซ์ก็มาเซ็นที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมาเซ็นที่ร้านครับ
เซ็นที่ร้านขอโทษครับของพี่หนึ่งทำอะไรนะครับอาชีพอะไรนะครับ
ขายข้าวมันไก่ครับ
ไก่ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ เจ พีเอ่อโฆษณาได้แล้วอยู่จันทบุรีนะครับ
ครับ <laughs>
<laughs> ถ้า ชาวจันทบุรีมาอุดหนุนพี่หนึ่งได้นะขายดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ก็พอได้ครับ
พอได้
เออ
โอเคเร็วไหมคะพี่ได้รถอะไรเงี้ยการบริการน้าแป๊ะเป็นยังไง
ดีมากเลยครับ มีรถ มีรถตั้งแต่วันจองครับ
ไม่ได้สวัสดี
คือสต็อกเยอะมาก
ครับ
ครับผม
เป็นฟาร์มครับฟาร์ม
ฟาร์ม <laughs> ใช่ครับฟาร์ม
วันนี้นำรถจากจากฟาร์มมามอบให้เลย
ครับผม
ก็ไม่ไม่ไม่ไกลขับประมาณสามชั่วโมงถึง
ครับ
สามชั่วโมงกว่า เดี๋ยวพาไปดูรถหน่อยไหมครับ
ครับ
ดูรถอีกทีหนึ่ง
มามามาดูตัวคุณมาดูรถเร็ว
ดูรถอีกที ให้เจ้าของ พูดเลยครับ <laughs> ถูกใจนะฮะ
ถูกใจครับถูกใจ ครับผม
ยางเป็นยางนิตโตะนะฮะ
ครับผม
เอ่อล้อแม็ก ที อี สามเจ็ดแต่ว่าไม่ใช่หยอดแดงนะหยอดขาว
ครับ ครับ
เอ่อเอ่อถ้าเกิดเป็นยางนิตโตะที่ไซส์ สองหกห้าหกสิบ
ครับ
สิบแปด
ครับผม
อันนี้พี่เลือกแบบนี้เอ่อยี่ห้อนี้เลย
ใช่ครับ
ผมนับแป๊ะขับมานุ่มนิ่มนะฮะ
ครับ
ฮะ
เพราะ
นิ่มแล้วก็โช้ค Profender อืม
เขาจะ รถมารถมารถมา
ดูได้ดูได้หน้าลงเอ่อนิ้วครึ่งนะฮะหลังลงสองนิ้ว
อ๋อครับ
ได้ครับ เดี๋ยวดูโช้ค Profender อีกทีเลย นี่โช้ค Profender อันนี้ซับแข้งนะฮะ ปรับระดับได้นะ Queen Series ลงไปหน่อยลูก Queen Series นะครับอ่านั่นแหละ จัดทรงไม่ได้ไปใครต้องที่ไหนนะครับต้องนี่ฮะนากมลการยางเคมเรสซิ่งนะครับ
ระวังระวังข้างหลัง
เคมเรสซิ่งนะครับ เดี๋ยวลองชมรอบคันอีกที มีเพื่อนสมาชิกเข้ามาไหม มีนะ เอ่อถ้าเพื่อนสมาชิกเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นั่นอันนั้นร้านโพสต์ร้านพี่หนึ่งนะฮะ ร้านพี่หนึ่งใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ
วันนี้พอดีหยุด
วันนี้หยุดพอดีครับ
เพื่อรอรับรถผม
ใช่ครับ
รอรับรถ รอรับรถเลย สวัสดีครับสวัสดีตอนนี้เวลานี้ทำงานมันไม่ค่อยเยอะ
ครับ
สวัสดีสวัสดีครับ พี่หนึ่งขายอะไรบ้างข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวขาหมู
ข้าวหมูกรอบข้าวขาหมูพอดีวันนี้หยุดเพื่อจะมา
รับรถรอรับรถเลยครับ
รับรถ ปกติขายแต่กี่โมงนะครับแปดโมง
ประมาณแปดโมงครับถึงทุ่มสองทุ่มสามทุ่มครับ
อ๋อลูกค้าเยอะนะฮะ
ครับ
ตรงนี้เป็นเป็นชุมชนใช่ไหมฮะ
รถมา เป็นเป็นศูนย์เหมือนตลาดนะครับเหมือนเหมือนคล้ายๆโต๊ะลุงครับ
อ๋อ อันนี้อยู่ในตัวเมือง
ใช่ตัวเมืองจันทร์แล้ว
ตัวเมืองจันทร์เลยนะฮะ
ครับ
ขับมาก็ไม่นานนะแป๊บแป๊บแต่วันนั้นแต่วันนั้นขับเองเลย
ครับ
คันนี้ก็ handmade ทำเองทำกับนักมลเลยครับ
ครับ
แล้วก็ขับมาเองด้วยเพื่อความปลอดภัย
ครับ
รถเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
เออแล้วกล้องบันทึกหน้านะแป๊ะติดให้เรียบร้อย
สวยงามถูกใจ ครับ
แถมให้แล้วก็พวงมาลัยดอกไม้เรียบร้อย
ครับผม
ฝากสวัสดีทุกท่านนะครับฝากสวัสดีครับพี่ธีรพงศ์นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวให้พี่หนึ่งฝากถึงเพื่อนสมาชิกที่กำลังสนใจรถอยู่
อืม เออฝาก
ครับเอ่อถ้า
จะได้เอารถไปเที่ยวก่อนปีใหม่
ใช่ถ้าสนใจ มิว เอ็กซ์ หรืออีซู รุ่นไหนก็ได้ครับ
อืม
ถามมาได้ที่น้าแป๊ะเลยครับเพราะสต็อกเยอะครับมีรถ รับรถเร็วครับ
อืม
รวดเร็วทันใจ
ครับผม ครับรถเร็วมาก
ฝากร้านข้าวมันไก่หน่อยก็ได้ครับ
อ่าครับผมฝากร้านข้าวมันไก่ด้วยครับหนึ่ง
อยู่ที่ไหนเป็นยังไง
หนึ่งข้าวมันไก่ เจ พี ครับอยู่แถว เจ พี อำเภอเมืองจันทบุรีครับ
อ๋อ
ครับผมใครมาเที่ยวจันทบุรีก็แวะมาทานได้นะครับ
ขาย มาชิมเพื่อนสมาชิกได้นะพี่หนึ่งนี่อยู่ใน
ครับผม
มิว เอ็กซ์ Family Club Thailand ของเรานะครับ
ครับผม
<laughs> ทักมา
เดี๋ยวเราขอเลขสมาชิกด้วยไหม
พี่พี่หนึ่งนี่โอนจองมาก่อนเลยแล้วค่อยคุยทีหลังนะครับ
ครับ
เชื่อมั่นเชื่อถือในตัวนะขอบคุณมากครับ
ครับผม
ไม่ผิดหวังนะครับ
ไม่ผิดหวัง <laughs> ครับผม
เอ่อเพื่อนสมาชิกท่านใดนะที่สนใจจะอยากได้รถนะฮะ มิว เอ็กซ์ หรือกระบะก็ได้นะฮะเดี๋ยว ดีแม็ก จะนำรถไปเที่ยวก่อนปีใหม่สนใจทัก inbox มาได้นะครับนาจะได้จัดจากฟาร์มไปให้ส่งถึงที่หน้าบ้านเลยครับวันนี้ต้องใช้คำว่าที่หน้าร้านนะ
ครับน่ารัก
ที่หน้าร้าน <laughs> ที่หน้าร้านข้าวมันไก่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวนะดีใจนะฮะเดี๋ยวโพสต์รูปหน่อยครับแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปอีกที
วันบอลถ่ายที่กัน
เอาถ่ายเลย ขับมาเองเลยนะฮะ
ครับผม
ยังไงวันนี้ไลฟ์นี้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวน้าแป๊ะจะไปหาอีกจังหวัดหนึ่ง เพื่อนสมาชิกอันนั้นขายพี่พี่ สน สอ สอเลื่อนรถขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ระยองบอกไปหาหน่อยจะทำเรื่องแล้ว
อ๋อครับ ครับ
โอเคแล้วจะจองแล้วเดี๋ยวแวะไปนะฝากติดตามด้วยนะครับ ยังไงวันไลฟ์นี้ลาไปก่อนนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
<laughs>
แต่แป๊ะจัดให้นะครับ